สวัสดีครับ คลิปนี้จะเน้นถึงพระสมเด็จนะครับ จะพูดถึงพระสมเด็จนะครับ มีความพิเศษ อยู่นะ มีความพิเศษอยู่ บอกได้เลยว่าใครมาชมคลิปนี้นะ ถือว่าโชคดี นะครับ ถือว่าโชคดีมากเลย เดี๋ยวจะได้รู้ว่าเออทำไมถึงโชคดีนะครับทำไมถึงโชคดีนะครับ รับรองว่าแปลก แหวกแนวกว่าคนอื่นแน่นอน แปลกแหวกแนวกว่าคนอื่นแน่นอนครับ มีอะไรให้ดูที่ประเภทที่ว่าคนอื่นเขาไม่มีอ่ะ นะ เอ่อ อย่าเพิ่ง ตัดท้อว่ากล่าวอะไรไปแล้วกันแล้วกันเนาะเออ ที่อยากเอามาให้เห็นเนี่ยอยากอยากจะให้รู้นะว่า แบบนี้ก็มีนะแบบนี้นะอะไรเงี้ยนะ เออทีนี้อยากอยากจะให้ได้รับทราบ ทีนี้พระสมเด็จเนี่ยก็มีทั้งลงกรุแล้วก็ไม่ลงกรุนะ เออทั้งที่ลงกรุและไม่ลงกรุทีนี้บางคนที่ศึกษาใหม่ๆอาจจะงงเอ๊ะลงกรุมันเป็นยังไงอ่ะ ไม่ลงกรุมันเป็นไงอ่ะผิวพรรณอ่ะนะ เอ่อส่วนที่ไม่ลงกรุก็คือทำไปแจกไปบุตโตท่านก็แจกไปพวกเนี้ยผิวผิวพระชุดเนี้ยจะสะอาด ไม่มีอะไรไปติดเลยสวยสะอาดนะ สวยสะอาดคนก็ชอบ แต่ผมน่ะชอบทั้งลงกุและไม่ลงกุนะขอให้ได้เหอะนะแต่ถ้าเป็นพระที่ลงกรุเนี่ยคือพระที่ทำไว้มากๆเออแจกมั่งไม่แจกมั่งแล้วก็เก็บไว้ตามวัดต่างๆลงกรุไว้เก็บไว้เป็นร้อยๆปีอ่ะ วันดีคืนดีก็มีคนช่วงโชคดี เราก็ไปพบไปเจอก็เอามาขึ้นมาบ้างประมาณเนี้ยครับนะทีนี้จะให้ดูพระองค์ที่ไม่ได้ลงกรุนะครับนี่พระไม่ได้ลงกรุนะครับ จะสวยอย่างนี้นะพระไม่ลงกรุจะสวยอย่างนี้เลยครับเนี่ย ใครอยากรู้ก็เอาแคปหน้าจอไว้แล้วกันนี่ สีเขียวๆที่หน้าอกนะคือเป็นมวลสารนะครับเป็นเป็นเหมือนหยกนะที่หน้าอกนะที่มองดูเป็นเขียวๆตรงกลางนะ องค์นี้ก็มีหยกเยอะอยู่หยกเยอะอยู่ ที่ที่เห็นนะนะ เนี่ยไม้ผมอยู่ไหมเนี่ยอ๋อยังอยู่เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ก็มีนะเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ก็มีเนี่ยเป็นเขียวๆเนี่ย เนี่ยตรงนี้ปลายไม้เนี่ยนะ ตรงนี้ก็มีครับเป็นหยกนะเป็นแบบเนื้อเขียวๆนะ เอ่อเป็นว่ามวลสารของปู่โตแล้วกัน เป็นเขียวๆเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีตรงนี้ก้อนใหญ่กับเขาเนี่ยตรงเนี้ยนะก้อนใหญ่ ตรงนี้ก็มี องค์นี้มีผมนับอยู่ สิบเก้าชุดสิบเก้าจุดแล้วนะ สิบเก้าจุดแล้วก็มีมีแถวแถวนี้ก็มีเยอะเลยเนี่ยแถวแถวนี้เม็ดเล็กๆกันนะถ้าส่องในกล้องก็จะเห็นชัดอันนี้คือพระไม่ได้ลงกรุนะครับผิวพรรณก็จะเป็นเช่นเนี้ย นะผิวพรรณก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับพระไม่ได้ลงกรุนะครับ เนี่ย นี่ทำไว้นานแล้ว นะปู่ทำไว้นานแล้ว โดยที่ใครทำล่ะครับ นี่อยากดูอยากเห็นก็ดูนะครับแคปหน้าจอไว้ นะจะพูดถึงพระสมเด็จอย่างเดียวเลยรอบนี้ นะนี่พิมพ์ใหญ่ครับนี่เลยดูนี่ใครทำเรานี่ดูนามสกุล ใหญ่บิ๊กบิ๊กเลยนะใหญ่บิ๊กบิ๊กเลยเนี่ยนามสกุลเนี่ยทำไว้นะ นามสกุลเนี่ยท่านทำเขาไว้นะนานแล้วเนี่ย สมัยรอรอสี่ต่อรอห้าเลยเนี่ยนะทำให้ปู่โต ปลุกเสกนะครับเนี่ยนามสกุลเนี่ยใหญ่มาก เนี่ยนะพระองค์เนี่ยพอดีได้มาจากคุณลุงแก่และอายุประมาณอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดได้นะ เนี่ย ที่ผมได้ตระกูลของหลวงพ่อเดิมมาเลยเนี่ยชุดหลวงพ่อเดิมมาเลยเนี่ยนะบ้านเดียวกันเนี่ยนะอันนี้คือพระไม่ได้ลงกรุครับ นะอันนี้มวลสารเพียบ ใครสนใจหา อุปกรณ์มาดูแท้เก๊ได้เลยครับ เออมีโอกาสก็จะให้ครับมีโอกาสจะให้ พระองค์นี้ก็รอรอเซียนเมืองนอก มาหามาจับจองเนี่ยนะเออกำลังดูจังหวะอยู่นะ เนี่ยเนี่ย คนไทยซื้อไม่ค่อยไหวต้องต้องปล่อยคนเมืองนอกนะ ฮ่องกงจีนฮ่องกงเลยนะกำลังกำลังดูอยู่ว่า เออจะมีคนไหนที่จะ มีโอกาสได้ได้รู้จักกันประมาณเนี่ยนะ อ่ากะปล่อยคนเมืองนอกเลยเนี่ยองค์เนี้ย นะ เออกะปล่อยคนเมืองนอกเลยมั่นใจครับมั่นใจในในสิ่งที่อยู่ข้างหลังเนี่ยครับ ท่านทำไว้อะนะ ตระกูลเนี่ยนะ ตระกูลเนี่ยทำไว้นานแล้วเนี่ย นะท่านทำไว้หลายองค์ที่ได้มาก็หลายองค์นะนี่องค์แรกพระที่ไม่ลงกรุนะครับ องค์นี้ก็เหมือนกันเนี่ยนะ องค์นี้ก็เหมือนกันก็ไม่ได้ลงกรุผิวจะสะอาดครับ นะผิวพรรณโอเคอยู่นะ ผิวพรรณได้เลยนะครับนี่ ที่มาก็เช่นเดียวกันนะครับที่มาเช่นเดียวกัน เจ้าของนามสกุลบุญนาคนะครับที่ทำไว้ แล้วก็ให้ปู่โตปลุกเสก นะ นี่เลยสวยงามมาก สวยงามมากเลยองค์นี้ด้วยครับองค์นี้ด้วย เนี่ย เนี่ยองค์เนี้ยโอ้โหดูที่นะผิวพรรณนะ นะเจ้าของเขาทำไว้งี้นะ ทั้งหมดเนี่ยเจ้าของเขาทำไว้งี้นะ เนี่ยเจ้าของเขาทำไว้อย่างเงี้ยนะเนี่ย ตระกูลบุญนาคงั้นเลยได้มาอยู่ห้าหกองค์นะ ยังยังมีอยู่อีกสององค์ ก็ได้มาอยู่ประมาณ ห้าองค์นะห้าองค์นะ ห้าองค์ตระกูลเนี่ยเขาเขาทำเก็บไว้ ลุงคุณลุงอะไรอ่ะ นะเขาเขาทำไว้อะแล้วให้ปู่โตเสกประมาณเนี้ยเนาะ เมื่อก่อนเขามีอำนาจวาสนาอยู่ในช่วงนั้นนะนะเนี่ยเจ้าของเก่าเขาทำไว้เงี้ยเนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ย นะเนี่ยอายุอายุเก้าสิบเจ็ดปีเจ้าของเขาทำไว้เงี้ยครับ เนี่ยทำไว้อย่างเงี้ยนะ เนี่ยเขาทำไว้อย่างนี้เลยเนี่ยแต่ท้องเนี่ย เนี่ย เขาทำไว้อย่างนี้เลยเจ้าของเก่าเขาอะนะเนี่ย ทำแบบข้างในไว้แล้วก็มาหุ้มทองอีกทีนึงเออนี่เนี่ยนี่เนี่ย สวยงามมากอันนี้คือไม่ไม่ได้ลงกุ อันนี้ได้คนละบ้านมานะ อันนี้อายุร้อยร้อยกว่าปีแล้วเนี่ยทำทำกรอบอย่างเงี้ยนะร้อยกว่าปีแล้วแบบเนี้ย นะมีมีเส้นนี้อ่านิสีสนะด้วยเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหหายากแบบเนี้ย เดี๋ยวส่องให้เห็น เห็นไหมเดี๋ยวดูใหม่ นี่ไงมีเส้นนิสีสนะด้วยเนี่ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยพระอย่างเงี้ยหายากดีเขาเรียกว่า พระประธานพิมพ์พระประธานนะพิมพ์พระประธาน อย่างเมื่อกี้เนี่ยพิมพ์ใหญ่แต่นี่ พิมพ์ใหญ่พระประธานด้วยถ้ามีเส้นนิสีสนะเนี่ย บางองค์ก็มีสองเส้นบางองค์ก็มีเส้นเดียวนะ อืมเนี่ยนะ เนี่ย อันนี้ก็ได้มาจากคนรวย ของจังหวัดจังหวัดหนึ่งนะครับเขาทำไว้อย่างนี้เลยเนี่ยผมได้มาแบบนี้เลยเนี่ย นะ เออเขาทำไว้อย่างนี้เลย นะ ใครมีเงินมีกล้องมาส่องได้เลยนี่ เป็นไงชัดไหม หนอนด้นปูไตเห็นชัดเลย หนอนด้นปูไตเห็นชัดเลย เออใครมีสตังค์มาเลยว่ากันเลยนี่มาเลย มีกล้องตรวจมวลสารได้ยิ่งดี ชัดเลย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีอะไรอ่ะ ไอ้ที่เขาไปประกวดประกวดมาก็ได้มีกล้องก็ดีกว่าประกวดอีกอะ นี่ เป็นไงนี่คือพระสมเด็จที่ไม่ได้ลงกรุ โอ้แบบนี้ลงกรุครับเลอะเทอะไปหมดเลยนี่ นะนี่ลงกรุครับ นี่ลงกรุครับนี่จะเป็นอย่างนี้นี่พระเดี่ยว พระเดี่ยวคือไม่ติดกับใครนะพระเดี่ยวคือไม่ติดกับใคร อืมเป็นไงสวยไหม อืมสวยไหมล่ะนี่ ลงรักปิดทองแดงด้วย ก็แสดงว่ายุคแรกๆนะครับยุคแรกๆจะเป็นงี้นะ นี่ ลงรักปิดทองด้วยนะครับอันนี้คือลงกรุนะ เออ มันก็ดูดีไปอย่างหนึ่งนะพระลงกรุคือมันแปลกๆดี เลอะๆดี เนี่ยแต่พระลงกรุจะต้องดูเป็นแบบนี้ นี่ก็รอยรักแดงนะรักแดงรักแดง อืม อันนี้พิมพ์เสียนโตลงกุเหมือนกันรักแดง มีอยู่เก้าองค์เนี่ย นี่ นี่ในแง่มุมของพระสมเด็จผมก็มี และมีไม่เหมือนใครด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูมาทำไมไม่เหมือนน่ะ สามารถบอกได้เลยนะไม่ได้คุยนะสามารถบอกได้เลยว่าไม่เหมือนใครแน่นอนรับรองคลิปนี้ ใครเข้ามานี่โอ้โหสุดยอดเลยบุญครับ ไม่ใช่คุยนะครับบอกให้ฟังเดี๋ยวจะรู้ว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะรู้ว่าเป็นยังไง นี่อันนี้พระก้อน นี่เลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยพระหลวงปู่จะเป็นเงี้ย นะ อาจจะไม่สวยเท่าพระที่ไม่ได้ลงกูนะอันนี้แล้วแล้วแต่คนชอบนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนี่คือพระลงกุและไม่ลงกุนะครับ นะ ลงกุและไม่ลงกุ เดี๋ยววันนี้จะมีของพิเศษมาให้ดูนะพิเศษมาให้ดู นะ พิเศษมาให้ดูนี่เลย องค์เนี้ยได้มานะองค์เนี้ยได้มาเนี่ย นะจะเป็นอย่างเงี้ยนะเขาเรียกพิมพ์ใหญ่ นะพอดีมันมันเอาไว้อีกโทรศัพท์หนึ่งนะจะเป็นอย่างเงี้ย นะเนี่ยนะองค์เนี้ยนะดูให้ดีนะลงรับปิดทองด้วย นะลงรักปิดทองด้วยแบบนี้เลยนะจำให้ดีนะปึ๊บ นี่เลยแคปหน้าจอไว้ได้องค์นี้จะมีหนังสือจีนนะครับขัวตาซื่อนะครับขัวตาซื่อนะครับ อ่าดูไว้ดีนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูอีก นี่ครับขัวตาซื่อ ขัวตาซื่อขัวตาซื่อที่ก็ออกเสียงแบบเนี้ยนะ ผมได้มาเอ๊ะทำไมพระองค์นี้มีตัวหนังสือจีนข้างหลังก็ไม่เคยเห็นเนาะ ก็แปลกใจลุกลี้ลุกลนเอ๊ะ ทำไมจึงเป็นเช่นนี้อ่ะ เนาะทำไมจึงเป็นอย่างนี้วะ มันแปลกใจอ่ะ แต่องค์ท่านสวยนะผิวพรรณท่านสวยมากเลยแหละ แต่เอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนี้อ่ะ นะก็เก็บความสงสัยไว้นะเก็บความสงสัยไว้ เก็บความสงสัยไว้ประมาณสัปดาห์ให้ใครดูใครอ่านครูจีนที่เรียนจีนมาก็อ่านไม่ออกเขาบอก เขาบอกว่าเป็นเป็นตัวหนังสือจีนรุ่นเก่าประมาณเนี้ยเนาะ เออทำไมเดียถ่ายอย่างนี้ไม่ให้เขาดูเขาก็อ่านไม่ออกเขาบอกต้องเอาตัวจริงมาอาจารย์นะ ทีนี้ผมก็เตรียมเอาตัวจริงอ่ะองค์จริงเนี่ยขึ้นบนรถเลยวันอาทิตย์กลางคืน เออกลางคืนเลย นะ เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยนะจำให้ได้นะ ขัวตาซือเสร็จแล้วเนี่ยอยู่มาสักพักหนึ่ง นี่เลย ก็ ก็เอ๊ะ เขาอ่านว่ายังไงเนาะก็ความสงสัยอยู่อย่างนั้นเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยปู่โตสมเด็จ ปู่โตพรหมรังสีอ่ะ ก็แฝงร่างของคนที่มีเฟซอยู่กับผมเนี่ย พิมพ์มาแบบนี้เลย อ่านเอาเองแล้วกัน เนี่ยพิมพ์มาแบบนี้เลยอ่านกันเองแล้วกันครับ เนี่ยนะ เนี่ยแบบนี้เลยพิมพ์มาแบบนี้เลยมามาบอกกับผมอ่ะ เออความแข็งใจของเราคือสงสัยเอ๊ะ อ่านว่าอะไรเนาะทำไมปู่จึงทำแบบนี้อะไรเงี้ยนะก็มีความสงสัยเอ๊ะทำไมถึง เออเป็นแบบนี้ไปได้เนาะก็ไม่ได้ถามใครแต่จะให้คนจีนเชื้อจีนอ่านอ่านเขาก็อ่านไม่ออก โอ้ก็ร้อนใจก็เลย ก็เลยเตรียมเขาบอกว่าเอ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 าภาพให้เขาดูเขาบอกอ่านไม่ได้ต้องเอาองค์จริงมาอาจารย์ก็ผมก็เลยเอาองค์จริงขึ้นรถเลย ภายในเจ็ดวันนั่นแหละ กะวันจันทร์เนี่ยจะไปให้เขาอ่านดูคนจีนนะนะ ไม่ทันหรอก เสร็จแล้วว่าพอมืดค่ำสักพักใหญ่ๆประมาณสักสองทุ่มอ่ะ ปู่โตก็แฝงร่างของคนที่เป็นลูกน้องท่านนะเนาะ เออ คนเนี้ยเขาท่องชินบัญชรทุกวันเลย นะนั่งสมาธิอะไรเงี้ยนะเขาเป็นคนดีง่ายปู่ก็ใช้ร่างเขาแฝงแต่ไม่ได้ลงทรงนะ เออไม่มีทรงหรอกปู่อะนะปู่ทุกปู่ไม่มีลงทรงนะแบบเนี้ย ท่านก็แฝงก็คือเข้าดลจิตใจปนั้นเองนะ ก็เข้าดลจิตใจของลูกศิษย์ท่านนะแล้วก็พิมพ์มาอย่างเงี้ยครับนะพิมพ์มาแบบนี้เลย มาบอกกับผมผมก็อ่านไปก็ตกใจเฮ้ย งง งงแล้วผมก็พิมพ์ตอบเงี้ยนะ อยากรู้มากๆเลยเนี่ยใครบอกเนี่ยวันนั้นพอถามเขาเงี้ย เขาก็บอกว่า ท่านว่าอาจารย์นะสงสัยเลยอยากอยากให้บอก ปู่โตเขารู้ว่าความในใจเรามีความสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ พระองค์นี้ยังไงเนาะเนี่ยท่านก็เลิงลงลงแฝงร่างลูกศิษย์ท่านนะนะแล้วก็พิมพ์มาอย่างเงี้ย ผมก็เลยเอ้าอยากรู้มากเลยเนี่ยเออใครบอกอ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยนะประมาณเนี้ยนะอืมเนี่ยประมาณเนี้ยครับมีอีกหน้าหนึ่ง <coughs> นี่เลยนี่เลย ผมก็อยากรู้ไปว่าอะไรอ่ะท่านก็เลยบอกมาอย่างเงี้ยนะให้บอกมาแบบเนี้ยนะพอดีวันนั้นมันเป็นวันพระบอกมากแล้วก็ไม่ดีนะไม่ได้นะ ก็เลยปวดหัวเขาก็เลยหยุดแค่แค่เนี้ยนะประมาณนี้ก็เลยทำให้ผมรู้ว่า ขัวต้าซื่อเนี่ยแปลว่าอะไรหรือว่าขัวต้าซื่อเนี่ยมันแปลว่าอะไร นะประมาณเนี้ยนะก็อย่างที่คุณอ่านเนี่ยก็ไม่ต้องอธิบายหรอก เก็บความสงสัย ไว้อาทิตย์เดียวปู่ก็เลยบอกมานะ เออไม่ใช่นิทานนะครับนี่เป็นการพิมพ์เลย นะ ก็พิมพ์อย่างอย่างที่พวกเราอ่านนั่นแหละว่าพระองค์นี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงอ่านว่ายังไงประมาณเนี้ยนะ อ่านี่เนี่ยนี่เนี่ยแต่ใครทำใครกดพิมพ์ไม่รู้นะตรงเนี้ยนะ อ่าใครกดพิมพ์ไม่รู้นะยังมีเด็ดๆอีกยังมีเด็ดๆอีกให้ดูอีก คลิปเนี้ยของพระสมเด็จนะ มีเด็ดๆเลย นะมีเด็ดๆเลย นี่เลยนี่เลยเห็นไหมเนี่ย เยอะเลยเยอะเลยอันนี้เป็น เป็นพระที่ปู่โต กดพิมพ์เองหรือว่าทำเองกับมือเลยนะครับอันนี้ นะ อันเนี้ย ปู่โตสมเด็จโตพรหมรังสีอ่ะกดพิมพ์เองเลยแบบนี้อันนี้ ชุดนี้นะ ปู่โตพิมพ์พิมพ์พระเองเลยเวลาว่างนะครับ อืม นี่แน่นี่แน่นะ ปู่โตทำเองเลยทำไมล่ะรู้ได้ไงเดี๋ยวรู้นะครับ นี่เลย นี่เลยผมก็ เป็นสิบสิบองค์เมื่อกี้ ผมก็สั่งให้เขาเอามาให้ผม นะ สั่งให้คน คนที่มีอยู่เอามาให้ผม ครั้งแรกเขาส่งมาให้ดูแล้วมาให้ชมแล้วโอ้ดีชอบมากเลย พอดี <coughs> พระหล่นแตก หล่นแตกเลย เสร็จแล้วเขาก็ต้อง พระหล่นแตกเลยแต่แต่ชุดนั้นน่ะปู่ไม่ได้ทำ ลูกน้องหรือว่าลูกศิษย์ทำ เสร็จแล้วก็ต้องต้องต้องส่งมาใหม่ ซึ่งเป็นคนละชุดกัน ปู่ก็เลยบอกว่าสิ่งที่เคยเห็นนะนะ สิ่งที่จะมาใหม่เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ ที่ผมเคยเคยเห็นนะนะ เนี่ย นะ คือเขาส่งมาให้ดูแล้วก็ชอบใจก็คือจบอันนั้นก็พอดีหล่นแตก ผมจะพูดประวัติสั้นๆนะ ก็เลยหล่นแตกก็เลยเอาก้อนนี้มาเพราะก้อนเนี้ย หรือว่าชุดเนี้ยจะตกไปอยู่คนอื่นปู่เขาไม่อยากให้ตกไปอยู่คนอื่นก็อยากให้ผมนะเก็บไว้ ก็เลยเปลี่ยนก้อนมานะปู่ก็เลยบอกว่า ปู่จะบอกว่าสิ่งที่กำลังจะมานั้นน่ะไม่ใช่สิ่งที่เคยเห็นครั้งแรก แต่เป็นสิ่งที่ปู่นั่งทำด้วยตัวเองหรือว่ากับมือเลยครับ ชุดเมื่อกี้เนี่ย นะที่วางกองกองเมื่อกี้เนี่ยปู่โตพรหมรังสีทำเองนะครับ ท่านคงว่างอะมั้งเนาะเราก็ไม่รู้นะตรงนั้นนะ อ่ะเออก็กลายเป็นก้อนเนี่ยหรือว่าชุดเนี่ย ปู่ปู่ท่านทำเองก็เลยอยากให้ผมได้มานะนี่คือที่มานะครับที่มานะครับ ที่มาของพระชุดนี้ นะ นี่เลย นี่เลย ผมก็ตัดตัดท้อว่าโอ้ผมไม่มีวาสนาจะได้ที่ พระชุดนั้นอ่ะ เออผมไม่มีวาสนาที่ ปู่ก็เลยก็มีที่วาสนาที่ได้ ได้ของที่ฉันนั่งทำเองกับมือเลย ไม่ได้ใช้คนอื่นทำประมาณเนี้ยครับ นะ เออชุดนี้มีเยอะชุดนี้มีเยอะเลยแต่ก็มีเท่านี้เนี่ย รู้สึกว่าจะกลับคืนมาใหม่แล้วก่อนนั้นน่ะนะ เออมันต้องมีเรื่องราวอะไรเยอะแยะเลยรอให้ได้มาก่อนแล้วแล้วก็จะเล่าให้ฟังถ้าได้มานะก็จะเล่าให้ฟังตอนนี้ก็ก็ไม่ขอเล่าหรอก นะ เออเนี่ยนะ นะพระชุดนี้นะเป็นเยอะๆเนี่ย เออก็นี่เนี่ยคือที่มาครับ เออเราก็ว่าเออไม่มีวาสนาด้วยนะของผมผมเขียนข้างบนนะ ผมไม่มีวาสนาที่นะพระชุดนี้ก็เลยไม่ได้อ่ะ เออก็เสียดายอยู่นะ แล้วเขาปู่ก็ตอบมามีสินี่เนี่ย ทีนี้ก็บอกว่าเอ้ยก้อนอื่นหรือว่าชุดอื่นจะไม่งามเหมือนอันนี้ที่ปู่ก็บอก เออมีวาสนาที่ ได้ของที่ฉันทำเองกับมือเลยอ่ะเนี่ยครับคือความ คือความแปลกนะครับคือความแปลกนะครับ คือความแปลกเลยว่าผมมาได้ได้ของปู่ ที่ปู่ทำเองเลยนะกับมือเลยนะ คิดดูเนี่ยใครจะมีบุญวาสนาเท่าผมล่ะผมทำดีปฏิบัติดีคิดดีทำดีปฏิบัติดีนะปู่ก็เลยก็เลยรักเหมือนเหมือนลูกนะผมรักเหมือนลูกเลย ประมาณนี้ผมก็เลยได้เดี๋ยวจะมี คลิปอีตรงตรงเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานเนี่ยนั่นก็ปู่หามาให้เหมือนกัน ก็คืออยากได้แล้วปู่ก็หามาให้เดี๋ยวเดี๋ยวดูชมในคลิปนั้นแล้วกัน นะนี่คือ เออพระสมเด็จ นะพระสมเด็จ ที่ลงกุด้วยแล้วก็ที่ปู่ทำเองนะครับ พวกท่านผู้ชมผู้ที่ศึกษาลองคิดดูจะมีใครโชคดีเหมือนผมล่ะ นะไม่ใช่นิทานนะเออมันเป็นเรื่องจริง ใครรู้ว่านิทานก็ไม่ต้องฟังเออ เออหรือจะฟังกันแล้วแต่ตรงนี้ก็ไม่ว่ากันเนาะ เออเนี่ยคนไหนเข้ามาถือว่าคลิปเนี่ยโอ้โหโชคดีจัดเลยนะครับโชคดีจัดเลยได้รู้ได้เห็นตรงนี้ว่า เออสมเด็จโตอย่างน้อยท่านก็เคยกดพิมพ์แต่ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกใครจะไปกดได้ละแปดหมื่นสี่พันนะก็แย่แล้ว แต่มีบางชุดบางบาง บางชุดของพระเนี่ยท่านก็กดเองแบบนี้อย่างที่ให้ทราบเนี่ย มีของดีก็อยากอยากบอกกล่าวกันเอามาอวดกันมาบอกกันนั่นเองง่ายๆเนาะ อันนี้คือปู่โตเอ่อทำเองกับมือเลย คนที่แกะพิมพ์ให้คือหลวงวิจารณ์นะพอดีผมไม่ได้แคปหน้าจอไว้อะพอดีเฟซนั้นมันเสียไปแล้วก็เลยก็เลยไม่มีเลย นะไม่มีเลยไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ก็เลย ก็เลยไม่ได้แคปหน้าจอไว้นะแคปหน้าจอไว้แต่เพียงคำพูดเป็นบางตอน ดูเพื่อความสบายใจดีใจของเรา นะพระชุดนี้คือปู่โตพรหมรังสี ได้มอบให้ผมโดยตรงเลยนะครับอันนี้นะโดยตรงเลยเนี่ยนะ มีอยู่เป็นร้อยองค์นะเป็นมีอยู่เป็นร้อยองค์ ถ้าใครอยากได้สนใจก็โทรมานะครับโทรมานะครับจะแบ่งปันให้ ราคาคงคงคงไม่เท่ากับเซียนใหญ่ๆหรอกนะ แต่ถ้าใครได้ชุดนี้โอ้โหผมถือว่าบุญบารมีมากๆเลยดีกว่าไปคุยเขาได้แล้วเนี่ยปู่โตได้มาจากคนที่ปู่โตมอบให้โดยตรงเลย ผมมีเยอะอยากจะแบ่งปัน นะก็มีหลายองค์องค์ที่ไม่ใช่ปู่โตทำก็มีเนี่ยอย่างเช่นองค์เนี้ยเออเราก็ไม่รู้ได้นะว่าปู่โตทำนะแต่แต่แท้จากปู่โตพรหมรังสี เอ่อแท้นะครับไม่ใช่ว่าแท้แล้วเราส่องเองนะไม่ใช่เราส่องเองแล้วบอกแท้นะ เออปู่โตมาในร่างแฝงของอีกคนหนึ่งนะลูกศิษย์ท่านนั้นเองนะก็ เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันนี้คือนี่ก็แท้แต่ไม่ใช่ปู่ทำนะไม่ได้ถามท่านอ่ะ อาจจะมีทำได้บ้างเปล่าเราก็ไม่รู้ไม่ขอบอกไม่ขอพูดเพราะไม่ตรง เดี๋ยวเป็นบาปเนาะพูดไม่ตรงเนาะอีนี้ก็แท้ครับแท้ลงกุเหมือนกันนะครับ นะ เออถ้าใครสนใจอยากได้นะ ได้เลยนี่นี่เลย นะจะแบ่งปันให้มีเยอะมีเยอะพอสมควรเลยอ่ะมีเยอะมากๆดีกว่านะแบบเนี้ย มีเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นใครได้อยากได้แบบเนี้ยบอกนะครับ มันเป็นสมบัติเก่าของผมปู่เขาบอกอย่างนั้นก็เลยก็เลยได้มาเนี่ยนะ เออมันเหมือนว่าเป็นสมบัติเก่าของผมอะนะก็เลยได้มา ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่รู้นะชาติที่แล้วผมเคยกดพิมพ์ให้ให้ปู่โตแล้วกัน ใครจะฟังนิทานเป็นว่าหาว่าเป็นนิทานก็ช่างเถอะนะไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันตรงนั้น นะให้รู้ว่าเป็นแบบนี้นะใครอยากได้นะครับ นะแต่ละคนให้ไม่มากนะคนละสักองค์เดียวก็พอแล้ว นะคนละหนึ่งองค์ก็พอแล้วนะครับ นะ ให้คนละหนึ่งองค์ก็พอแล้วการเช่าหานะ อยากจะให้ได้ที่ประเภทว่าไปคุย เอออวดเขาได้เลยว่าเนี่ยได้ พระสมเด็จจากที่ปู่ สมเด็จโตพรหมรังสีอ่ะนะ กดพิมพ์เองเลยนะครับกดพิมพ์เองเลยนะครับนี่แบบนี้ นะนี่อยากจะให้ชมนะครับว่ามีแบบนี้นะครับคนที่โชคดีเหมือนผมนะมีนะครับและใครที่จะโชคดีร่วมกับผมก็ จะมีไหม เออถ้าใครอยากมีก็ มาขอแบ่งได้นะครับขอแบ่งได้จะแบ่งให้แต่ส่วนราคายังไม่บอกนะครับ ไม่ใช่ถูกเกินแล้วก็ไม่ใช่ว่าแพงเอาจนซะเหลือเกินเอาเป็นว่าเอื้อมเอื้อมจับได้แล้วกันนะครับ คนทั่วไปเอื้อมจับได้ไหวแล้วกันครับประมาณนี้ดีกว่าเนาะแบ่งปันกันไปมีเยอะมีเยอะมากๆดีกว่า ประมาณสักร้อยกว่าองค์นะสักร้อยเก้าองค์ เออประมาณนี้น่าน่าจะได้นะ เออมีมีของดีก็อยากแบ่งปันแล้วคุณก็จะภูมิใจว่าได้องค์พระที่ สมเด็จโตพรหมรังสีกดพิมพ์เองเลยใครจะมีครับแบบนี้โอกาสมีแต่ว่า ได้มาจากคนอื่นใครกดพิมพ์ก็ไม่รู้แท้ปลอมก็ไม่รู้นะครับแต่อันเนี้ยผมรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าแท้เลยครับแท้และปู่ทำเองด้วยเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับอยากได้ผมจะแบ่งปันให้ ราคา จับต้องได้นะครับเอาประมาณว่าจับต้องได้แล้วกันเนาะ จับต้องได้นะครับนี่แหละครับพระสมเด็จ ของปู่โตพรหมรังสีนะนะทำไว้นะครับมีทั้งลงกุแล้วก็ไม่ลงกุ เออแต่เนี้ยลงกุแล้วก็ปู่ทำเองนะตัวหนังสือก็ให้ดูแล้วนะครับ ตัวหนังสือก็ให้ดูแล้วเพราะฉะนั้น เราก็คงจะเข้าใจนะครับว่าเออเนี่ยปู่ทำเองเลยนะ <laughs> เนี่ยแคปหน้าจอไปได้เลยครับนี่เลยพูดมาอย่างนี้เลยปู่นะผมก็พยายาม แคปหน้าจอไว้ที่ปู่พูดกับผมนะ แต่ไม่เคยโทรคุยเหมือนปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะ อันนี้ปู่โตท่านท่านจะใช้วิธีการพิมพ์อะนะพิมพ์แฝงแล้วก็พิมพ์แฝงแฝงร่างคนที่เจ้าของเฟซแล้วก็พิมพ์มาโต้ตอบกันมาก็เป็นเงี้ยบางทีก็พิมพ์ตื่นไม่ค่อยไม่ค่อยถูกต้องอะไรเงี้ยหลุดหลุดหายมั่งประมาณนี้เนาะ เออแค่นี้ก็โอเคแล้วเนี่ยบุญบารมีผมได้อย่างนี้ก็ผมก็บุญแล้ว แล้วก็ได้ได้คุยกับท่านเป็นอย่างเงี้ย นะท่านจะพูดนะจ๊ะนะจ๊ะเหมือนเหมือนในคลิป YouTube ของคนอื่นเลยเหมือนเปียบเลยนะนะจ๊ะ เนี่ยปู่โตบอกว่าคุณภูมิอ่ะไม่ไม่ลืมไม่ลืมฉันฉันก็ไม่ลืมคุณภูมิหรอกประมาณเนี่ยปู่อ่ะเพราะฉะนั้นผมฝากเลยนะครับคนไหนที่รักปู่รักปู่นะอย่าลืมปู่และปู่ก็จะมาหาคุณอยากอยากคุยกับปู่นะคุณก็พูดไปคนเดียวได้อย่างเช่นปู่ หนูผมรักปู่นะอยากได้องค์พระปู่มาบูชาบ้างนะขอให้ลูกได้นะเนี่ยคุณคุณพูดได้ครับ ปู่ท่านรู้ท่านได้ยินครับผมบอกได้เลยครับปู่ท่านรู้ท่านได้ยินคุณไม่พูดมาท่านยังรู้เลย ขนาดผมอยู่ในใจนะท่านยังยังตอบมาให้ได้เลยเนี่ยนะปู่ท่านรู้เพราะฉะนั้นคุณก็มีโอกาสที่จะได้พระ สมเด็จจากปู่ทำจริงๆนะครับอาจจะไม่ไม่ได้โดยตรงคือปู่ทำเองก็คุณก็ได้จากที่ลูกน้องท่านทำประมาณนี้ครับ นะนี่เป็นแนวนะครับให้คุณขอท่านเลยครับท่านได้ยินท่านรู้ครับ คุณคิดในท่านยังรู้เลยเหมือนที่ผม ยกตัวอย่างให้ดูนี่แหละว่าพระองค์นี้ หลังตัวหนังสือมันอ่านว่าอะไรแปลว่าอะไรประมาณนี้ท่านก็ก็บอกมาเลยทั้งที่ผมไม่ได้บอกใครเลยนะ เออนอกจากจะเอาไปให้คนที่อ่านนั่นเองที่เขารู้นะครับ อ่านะครับอันนี้ถ้าใครสนใจนะครับก็โทรมาไถ่ถามได้บอกไว้เลยว่าราคาจับต้องได้ผมจะแบ่งปันบุญบารมีของผมให้นะครับ ผมจะแบ่งปันบุญบารมีที่ผมมีให้นะครับ ใครจะไปคล้องได้หมดเป็นร้อยองค์คงคงไม่หรอก นะแล้วผมจะขออนุญาตปู่ว่าขอแบ่งปันเพื่อนฝูงเพื่อนพ้องน้องพี่ให้ได้มีบูชาของปู่ จากสิ่งที่ปู่ทำเอง เลยนะชุดนี้พระชุดนี้ประมาณนี้ครับ คุณจะภูมิใจไหมล่ะคนอื่นนะเขาคล้องคอแต่ปู่ไม่ได้ทำ บางองค์อาจจะทำเราก็ไม่รู้แต่อันนี้ปู่บอกกับผมเองแล้วว่า พระชุดนี้ปู่นั่งทำเองกับมือเลยคุณก็คิดดูเถอะ คุณจะมีบุญขนาดไหน คนไหนที่ คนไหนที่เข้ามาในคลิปเนี้ยนะครับคนไหนที่เข้ามาในคลิปเนี้ยถือว่าโอ้โหโชคดีจัด โชคดีจัด และผมก็ขออธิษฐานไว้ว่าถ้าผู้ใดมีบุญญาธิการ พร้อมกับผม ด้วยกับผมขอให้คนนั้นมามาเจอคลิปนี้นะครับให้เจอคลิปนี้ก็เพียงพอ หรือใครจะเช่าหาผมไปต่อก็ไม่เป็นไรผมก็ยินดีแบ่งปันให้ ขออธิษฐานว่าคนไหนที่มีบุญบารมี ร่วมกับผมเนี่ยขอให้เปิดเจอคลิปนี้แล้วมาได้มีความรู้จากคลิปนี้ส่วนจะเช่าหรือไม่นั้นก็แล้วแต่เพียงแค่คุณได้เห็นคุณก็มีบุญแล้วนะครับสำหรับ องค์พระที่ปู่ทำเองนะครับนะอ่าก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับอ่าคาถาสั้นๆนะครับ ชินปัญจลปริตังมังลักขตุสัพพทาคนไหนท่องชินบัญชรบทยาวได้ก็ก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ ใครท่องไม่ได้ก็เอาสั้นๆชินปัญจลปริตังมังลักขตุสัพพทา ขอให้ทุกคนสำเร็จนะครับ <coughs> และ พระสมเด็จชุดนี้รอรอรอเจ้าค้าพ่อค้าทางไกลคือจีนน่ะ นะ ได้ทำความรู้จักถ้าเกิดวันไหนที่เรารู้จักกับเขาแล้วเขาเช่าซื้อเนี่ยเขาแพงมากเลยนะ องค์นึงหลายบาทนะนะองค์นึงหลายบาทเลยตอนนี้ก็ยังรอผู้ที่อยู่ฮ่องกงแล้วรอติดต่อพวกเซียนต่างๆนะครับพระที่ได้ดูไปเมื่อกี้เนี่ย ก็รอเซียนเซียนเมืองนอกแล้วกันเนาะเซียนเมืองนอกเพราะเขาซื้อในราคาแพง ก็อยากจะแบ่งปันเขาไปนะครับ หรือบางคนอาจจะดูคลิปโดยตรงมาเจอกันก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ พระชุดนี้ก็กำลังรอพ่อค้าจากเมืองนอกเมืองจีนหรือว่าทั่วโลกแล้วกันแต่คนไหนได้ดูแล้วคลิปเนี่ยเขามีความสนใจผมก็แบ่งปันปันให้เนาะแบ่งปันให้ นะแต่ราคานั้นผมยังไม่บอก สำหรับ ในประเทศและนอกประเทศก็ ก็คงจะได้รับชมรับฟังนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นใครเข้ามาคลิปนี้โอ้โหถือว่าโชคดีจัดเลย โชคดีจัด เพราะคุณสามารถ มีบุญบารมีร่วมกับผมได้อีกอะนะมีบุญบารมีร่วมกับผมได้ เพราะนั้นผมยินดีแบ่งปันให้นะครับ ทุกคนที่มารับชมนี้ขอให้บอกต่อต่อกันไปนะครับ ว่าแบบนี้ก็มีนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ที่เข้ามารับชม ที่เข้ามารับชมนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอให้มีความโชคดีได้พระ ของปู่โตพรหมรังสีนะครับ สวัสดีครับ